สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ พามาดูเก็บห้องแมวแมวค่ะ ไปเริ่ม is a เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม หาถุงต่อนะคะ ถุงใหญ่เกิน ปวด แมวแมวแมว แมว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  แมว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 เดี๋ยว เอาวันนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องสงสัยค่ะลูกมาทางนี้ลูก ไม่ต้องสงสัยนะคะลูก อืม สงสัยขนเนี่ย ขนเด็ก ขนใครร่วงน่ะโมจิแน่นอนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อย่ายุ่งสิคะ ไม่ยุ่งได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ กระบะมีทำไมหนูไม่ฉี่ใส่กระบะกันคะ หืม ปวดไม่ไหวเหรอคะ ทำไมหนูไม่ฉี่ใส่กระบะกันคะ หลบสิคะ โอ้ my god เห็นไหมเนี่ยโอ้ my god ใครคะ ใครทำคะ ใครคะ ใครกันคะ อืม ใครกันคะ หนูชื่ออะไรคะข้าวเหนียวใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เนี่ย นั่นไหลไปตรงนู้นหรือเปล่าไม่รู้ ไหลไปบันไดอีกไหมคะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ อืม อย่าออกมานะคะ โอ้ my god ไหลมายันนี่เลยนะคะ ปิดก่อนนะคะโอ้กางเกงชั้นตัวนี้ จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแล้ว สงสัยอะไรคะ ไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะ ไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะ อืม ตักตื้อก่อนนะคะ ไม่ต้องดมค่ะ คันหัวค่ะ ดมอะไรลูก ข้าวสวย ข้าวสวย ไหนใครชื่อข้าวสวย นะ ข้าวสวย ใครชื่อข้าวสวยจ้า ใครชื่อข้าวสวยยกมือขึ้น เอากล้องเกิ้ง หมุนกระติ้วติ้วติ้ว โอ้กินอาหารตันเต็นตันเดยอ่ะ อืม กินเก่งไหมคะ อืม อืม กินเงคะ แมวเมียวเมียวเมียว เมียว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 ใช่เปล่า ใช่แมวไหม ใช่เหมียวไหมใครเป็นเหมียวยกมือขึ้น ใครเป็นเหมียวยกมือขึ้น อืม เมียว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  โอ้ย กี่นาทีแล้วคะ อืม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ